สวัสดีครับผมพายแม่ชิน Channel ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างาน หลังมอธรรมศาสตร์รังสิตครับผมเพราะว่าวันนี้เรามาย้ายตัว เครื่องจักรกดเสาเข็มกันนะครับผม เนี่ยครับ เครนก็ตั้งรอเรียบร้อยนะครับ เทรลเลอร์ก็มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็รอรถแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กไม่พอนะครับผมต้องเอามาปูเพิ่มนะครับเนี่ยครับ ดินมันจมนะครับฝนตกใส่สามวันติดเลยนะครับ มีน้ำขังอยู่ ผมก็จะเดิน พอปูแผ่นตรงนี้เสร็จผมก็จะเดินมา เดินมาเหยียบอยู่ตรงแผ่นนี้นะครับผมแล้วก็ ยกตัวลอยขึ้นถอดตีนกลางนะครับ เครนยกออกเครนยกตีนกลางออกแล้วก็ เทรลเลอร์ถอยเสียบนะครับผม เนี่ยครับรอ ตอนนี้ก็รอเหลือแต่แผ่นเหล็กนะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับและ รับความรู้จากคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับเพราะว่า บริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่าย เสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบมีครบจบที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกตุ้มออโต้ระบบไฮดรอลิกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับ นี่โปรเจกต์นี้ก็เป็นเข็มไอนะครับ สามสิบห้าเซนติเมตรยาวสิบแปดเมตรสองท่อนเชื่อมนะครับก่อสร้างแมนชั่นครับผม ประมาณนี้ครับผม โอเคครับยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอสังเกตสังเกตเพียงนี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเราครับ